สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิต้มเส้นสู่หมู่กินเด้อจ้า นี่ค่ะเส้น เดี๋ยวสิตัดเส้นจ้า วันนี้ก็จะตัดเส้น เพราะว่าหม้อค้างไว้แล้วพี่น้องนี่ หม้อค้างไว้แล้ว นี่จ้ะ ค้างไว้แล้ว ให้ไก่มันเปื่อยเนาะจ้ะ ไก่มันเปื่อย บัดนี้ก็จะตัดเส้นลงใส่หม้อค่ะ ตัดเส้นลงใส่หม้อ ตัดเส้นลงใส่หม้อก่อน ตัดยาว บ่ตัดยาวเด้จ้ะ ตัดสั้นๆ พี่น้อง มันจั่งค่อยบ่มะยมมะย้วย เวลากินมันจั่งกินง่าย กรรไกรก็มีจ้ะ แต่ว่าข่อยว่ามันใช้บ่ดีคือมีดบาง เพราะว่ามีดบางข่อยมันเข้าแสนขนาด เข้าดีขนาดจ้ะ ตัดเส้น เอ้ย ได้หลายเด้ เส้นห่อหนึ่งนี่ กรรไกรก็มีแต่ไม่ใช้ค่ะ ใช้ตัวนี้แหละ นี่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็จะใส่หม้อค่ะบัดนี้ ใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อ อันคลิปบ้านๆ เฮาก็ส่ำนี้ละจ้า ต้องเฮ็ดให้มันออกจากกันจักหน่อย เฮ็ดสู่กันกินเล่นๆ นี่ละจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ต้มเส้นสู่หมู่กิน ชมรม ชมรม <laughs> ชมรมเป็นสโมสร <laughs> เป็นสโมสรนะคะ <laughs> มื้อนี้ต้มเส้น ต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นเนี่ย ใส่หมดเลย หม้อกะปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะคนค่ะ คนหม้อ พี่น้อง เดี๋ยวให้เส้นสุก ให้เส้นสุกจักหน่อย จั่งจะเอาเลือดลงจ้ะ เลือด สับไว้แล้วจ้ะ อันนี้มีโครงไก่ เฮ็ดน้ำซุปค่ะ พอได้เป็นน้ำซุป เปิดไฟขึ้นนะจ๊ะ แล้วบัดทีนี้ก็จะหุงข้าวเด้อพี่น้อง บัดนี้ จะหุงข้าว หุงข้าวละบาดนี้ ข้าวค่ะ หุงข้าว ข้าวก่อน พี่น้อง นี่ข้าวนี่บ่แม่นข้าวเจ้าเด้อจ้ะ นี่เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวหน่วย ข้าวเหนียวจ้ะ สิหุงข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวใส่หม้อไฟฟ้า ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าจ้ะ ล้างขี้ฝุ่นออกก่อนจ้ะ ล้างขี้ฝุ่นออกก่อน คือล้างฝุ่นออกก่อนเนาะ ล้างฝุ่นออกก่อนนะคะ ก็รินน้ำ น้ำออก เพราะว่าน้ำล้างข้าวจ้ะ ล้างข้าว ล้างปื้อๆ ล้างอีกจักน้ำก่อนพี่น้อง ล้างให้สะอาด เพราะว่าข้าวมันเฮ็ดใส่กับดินกับนี่เนาะ กับดินกับหญ้า มันก็ขี้ฝุ่น มันก็อยากหลายแน่ มันก็ล้างจักสองน้ำพี่น้อง ล้างสองน้ำ รินออกจ้ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้าวก่ำ ข้าวก่ำจ้ะ ข้าวก่ำที่แช่ไว้ แช่ไว้จักประมาณ 30 นาทีนี่แหละจ้ะ เพราะว่าข้าวก่ำมันจะแข็ง มันจะแข็งกว่าข้าวขาว ก็เลยแช่ไว้แป๊บหนึ่ง แช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งจ้ะ ล้างแล้วก็แช่ไว้ นี่คือวิธีหุงข้าว หุงข้าวเหนียว มันสิเป็นข้าว ออกมาสิเป็นข้าวก่ำ หุงข้าวมันกินจ้ะ แล้วกะจะใส่กะทิ เอาถ้วยไปใส่กะทิก่อน จักบาทนี่กล่องนี่ยาย 50 แค่นี้ เดี๋ยวสิเอาเงินคืนให้ นี่จ้า นี่กะทิ กะทิเด้อจ้า กะทิก็จะใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อยจ้า นี่เกลือ นี่เกลือ ใส่เกลือด้วย ให้มันนัว หุงข้าว ข้าวสิได้นัวจ้ะ ใส่เกลือแล้ว น้ำตาลนำจักหน่อยจ้ะ นี่น้ำตาล จะบ่เฮ็ดหวานหลายดอกจ้ะ เฮ็ดหวานน้อยๆ เพราะว่าแต่ข้าวเหนียวกับน้ำตาลพอแฮงแล้วเนาะพี่น้อง แค่ข้าวเหนียวนี่ก็น้ำตาลเยอะแล้ว นี่จ้ะ คน คนให้เข้ากันจ้ะ คนให้เข้ากัน แล้วเฮาก็เทลงในหม้อข้าวเลยจ้ะ เทลงในหม้อข้าวเลย ข้าวก็จะประมาณนี้จ้ะนี่ น้ำกับข้าวก็จะประมาณปิ่มๆ น้ำบ่ใส่หลายเด้อจ้า บ่ใส่หลาย ถ้าใส่หลายมันสิเละ แต่นี่ก็ยังบ่มั่นใจอยู่ ว่าจะเละบ่เนาะพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปใส่หม้อข้าว ใส่หม้อข้าวเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ
แม่มาบ้านแม่ เออ นั่นไง ยังก็ได้โทรมายามนี้ บ่ได้ไปเรียนบ่
เรียบร้อยค่ะ รอสักแป๊บ ถ้าเบิ่งตอนอันสุกเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับงานวันนี้ค่ะ งานวันนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ขอให้คลิปแตกล้านแตกแสน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ